โอ้โหพี่น้องดู หัวเรือ โอ้โห ใหญ่มาก นี่อีกลำครับ โอ้โห สุดยอด คนที่ ออกแบบเรือนะครับให้ลอยอยู่ในน้ำได้ไหมครับ ไม่ธรรมดาเรือใหญ่ขนาดนี้ นี่ครับ อุ้ยดูครับ นี่ตอนขนถ่านหินมาเนี่ยเท่าไอ้นี่นะขีดแดงๆนั่นน่ะครึ่งหนึ่งอ่ะ ตอนนี้เอาถ่านหินออกก็โอ้ดูลอยขึ้นมา โอ้โหโคตรใหญ่อะ คิดดูว่าโอ้โหเขาออกแบบมายังไงให้เรือมันลอยได้เนาะ สุดจัดเลยครับ อันนี้ก็รอคิวนะครับรอคิว ทีมงานรถ10 ล้อโซนระยองนะครับ โอ้ T11 คือตัวฮิตของโซนนี้เลยนะครับ T11 อ๋อนี่น้ำแอร์ไว้ล้างมือได้ มีประโยชน์ครับน้ำแอร์ กินได้เปล่า <laughs> กินได้ไหมน้ำแอร์ <laughs> ตอนนี้ก็ติดคิวกันยาวเหยียดเลยนะครับ ไปถึงคิวแล้วครับ เดี๋ยวเราจะนั่งเจ้า ไฮเทค กีต้าหน่อยกันนี่เครื่อง
เครื่อง P11
P11 อลังการมาก คิดดูที่ไอเรือ อะไรเรือที่ใหญ่ที่สุดในโลกอะ สูงเท่ากี่ชั้นนะ ตึก10 ชั้นหรือเปล่านะ โอ้ใส่อย่างนี้เลย นี่นะ
เกียเข้าไปข้างในแล้วล่ะ
แล้วเราจะใส่ตรงไหน
เดี๋ยวเราต้องเข้าไปอยู่ตรงกลาง
อ๋อ โอ้มันจะเป็นเขาเรียกอะไรเรียกเบ้าเหรอ
เบาครับ
เบ้า
เดี๋ยวถ่านจะคีบใส่อย่างนั้นนะครับแล้วมันจะปล่อยลงมา
แล้วเราคุมผ้าตรงนี้เลย
ใช่เราต้องไปตรงนู้นเดี๋ยวเขาจะมีคนจับผ้าให้ครับ
หรือออกไปคุมข้างนอก อ๋อ
เราแค่ลงไปขึงรัดเชือกอย่างเดียว
อ๋อวิ่งวนไปนู่น
ใช่ครับ
มีกี่เบ้านี่
มีทั้งหมด4เบาครับ
สี่เบ้า เออเกตั้มต้องกรืดอย่างนี้เนาะ มาวิ่งนี่ได้กี่เที่ยวแล้ว
ผมได้72เที่ยวแล้วครับ
72โอ้ 3-4 หมื่นแล้วเนาะ
ใช่ เดี๋ยวรอ
รอก่อนใช่ไหม รอคันนี้ก่อนใช่ไหม
เพราะตอนนี้มันน่าจะเหลือใช้งานได้แค่2เบาครับมันถ่านใกล้หมดแล้ว
เฮ้ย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  อ๋อจะเข้าเบ้านี้ อะไรพี่เกียรติ
ทำไมไม่เข้าเบานู้นน่ะ
ไป ว้าควันดีเลยว่ะ ไปเต็มแล้วครับ โอ้พูนๆเลยนะเนาะ อ๋อคิวต่อไปครับพี่เกียรติ เราให้มันอยู่ตรงกลางเลยใช่ไหมหรือยังไงหรืออยู่ท้ายก่อน
ใช่อันนี้มัน <coughs> ต้องกะน้ำหนักให้ถูกเลยเพราะว่ามันให้ไม่เกิน33
ไม่เกิน33
รวมรถครับ
นี่ขนาดวิ่งข้างในนะไม่มีตะชงตะช่างเลยนะ
แต่ถ้าเป็นที่มาตาพุทธมาใส่เท่าไหร่ก็ได้ครับ
อ๋อ
นี่มันให้ไม่เกินรวมรถไม่เกิน33
ตอนมาครั้งแรกก็บอกว่าไอ้ขอบเรือนั้นเสมอกับพื้นนี่เลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห 55,000 ตันเนาะ ไม่รวมเรือใช่ไหม
ของอย่างเดียว
ของอย่างเดียวอ่ะ55,000 ตัน
ตัวแรก
ไป
ลอง
เบานูนว่างเลยเดี๋ยวเนี่ย ไปได้ไหมนะ
ไอ้สองอันนี้มันหมดแล้วครับ
เอาหมดแล้วเหรอ
มันเลย เพราะตอนนี้ฐานมันเหลือหน่อยเดียวแล้วครับ มันจะเสร็จแล้ว
เรือเขาผูกเชือกไว้ อยู่ครับ รถพี่เกียรติใกล้เต็มแล้ว ไป เราไปคุมผ้าอยู่นู่นเหรอ นี่มันเป็นมือตักแบบนี้ไง คีบนะครับเหมือนคีบ
เกี่ยวได้ไหม
ว้า เต็มแล้วครับ ฮิตาชิ โอ้ เรือโคตรยาวเลยครับดูโอ้โห อันนี้บอกห้องบังคับการนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โห พระเจ้าช่วยดู ท่อไอเสียวะนี่ โอ้โหดูครับ อ๋อเขาจะคลุมตรงนี้ โอ้ดูท้าย โอ้โหอะไรวะ หางปลาใช่ไหมเนี่ย วนเลยโอ้
ลงไป
ต้องไปมัดก่อนใช่ไหม ไป วิ่งไม่ไกลนะครับเดี๋ยวพาดูครับ นี่ เรากำลังจะไปเทนะครับ เทนี่ก็เทกองเลยเหรอ
ใช่ครับ
ดูครับโอ้ยาวเลยครับ น่าจะยาวเท่าสนามฟุตบอลเลยเนี่ย โอ้ โอ้ดูครับนี่ กี่คันวะเนี่ย
นี่10 กว่าตันเนี่ย
ฮะ
ของเนื้ออย่างเดียวครับ
แล้วรถพ่วงเขามาเอาอะไรนี่เรือตัวนี้นี่
เอาพวกขี้เหล็กมาเทใส่แล้วเดี๋ยวขี้ลงเรือ
อันนี้เป็นน่าจะเป็นเรือเหมือนกันเลยเนาะ
ใช่
คล้ายๆกันเลยเนาะ
แต่อันนี้มันจะเล็กกว่า
แต่นี้เล็กกว่าเนาะ อ๋อ
ตอนคืนว่าสนามแข่ง
กลางคืนเหมือนสนามแข่งรถเลยใช่ไหม <laughs> วิ่งสบายเนาะ หลายด่านมากเลย กว่าจะได้ออก
ต่อครับไปที่ลง
ไปที่ลงเลยครับไป เนี่ยที่ผมสงสัยมันคืออะไรตรงนี้มันเป็น
น่าเป็นแทงน้ำมันมั้งครับ
แท้งน้ำมันหรือเปล่าน้ำมันดิบอะไรหรือเปล่า โรงกลั่นน้ำมันหรือเปล่า
น่าจะใช่
เนี่ยโรงกลั่นน้ำมันหรือเปล่า เห็นไหม น่าจะเป็นโรงกลั่นน้ำมันครับ เนี่ย อะไรต่ออะไรก็ไม่รู้ครับ มันเป็น เราใกล้ถึงที่เทแล้ว เสียงหวานเนาะวีสเวตเนี่ย โอ้ ไป โอ้ดูขนาดวิ่งไกลๆนะต้องคลุมผ้าครับสุดยอดเลย บ้านคนก็ไม่มีนะเนี่ย เหมือนเราวิ่งอ้อมไอ้โรงกลั่นเลยเนาะ
ใช่ครับวิ่งออก
ใช่ไหม โอ้โห นี่ฝีมือมนุษย์สุดยอด โอ้โห
ฝั่งนี้เป็นค่ายทหารนะ
ฮะ อ๋อ ข้างๆค่ายทหาร
พันละ7นะ
ถ้าให้เดาน่าจะเป็นโรงกลั่นน้ำมันแหละ โอ้ย จอดชิดกำแพงเลยอะ ดูครับพี่น้อง จักอะไรต่ออะไรหรอก ดู
ตักออก
ถ้าเกินก็ต้องตักออกอีก
ใช่ครับ
ตักออก เป็นของเขาเลย
ใช่ครับ
<laughs> สืบเราขนมาแค่ <laughs> เท่าไหร่นะ
รวมรถไม่เกิน33 ตัน
จริงๆไอ้ตัวที่ตักมาน่าจะคำนวณตาชั่งให้หน่อยเนาะ
เฮ้ยเราต้องคำนวณเอง <laughs> ต้องจอดให้ตรงจุดแบบ
อันนี้ก็จะเป็นตาชั่งหรือเปล่า
ใช่
ถ้าพูดถึงวิ่งได้ทั้งปีก็รายได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ไป นี่เอกลักษณ์ของอีตัน เลยนะ
ดูนี่ วาง
นี่นะครับหน้าตาของถ่านหินนะครับ มาจากประเทศอะไรเนาะพี่น้อง โอ้นี่เหรอ เทตรงนี้เลย
ใช่
โอ้นี่เจ้าโคครับ รุ่น6หรือเปล่าเนี่ย นี่คือถ่านหินครับ มันไม่ใช่หินธรรมดาธรรมดาใช่ไหมนี่
มันเป็นเหมือนแร่เป็นแร่ถ่านนะครับ
โอ้ดู ดำปีเลย โอ้ โอ้ โอ้มีแต่บูมยาวเลยนะ มีพนักงานคอยโบกเทด้วย อันนี้จะเป็นคอยเข้าโรงงานนะครับ ก่อนออกก็ล้างล้อด้วยนะนี่ครับ
แล้ว กวาดให้แล้วก็ดูปากนกแก้ว
กวาดฝาท้ายด้วย
ดูปากนกแก้วให้ด้วย
ดูปากนกแก้วไปอีก เจ๋ว มาตรฐานเลยเนี่ยมอกเลย ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ เจอกันใหม่ครับพี่น้องนี่ดูครับกว่าจะเป็นน้ำมันนะครับให้เราได้ใช้กันก็โอ้โห โรงกลั่นโคตรใหญ่ครับ ไป